ไม่ได้มันไม่ได้แค่ธรรมดา
ใส่บาตรเช้านี้ร่วมกันนะคะ
มันได้มากกว่านั้นไม่ได้
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวาฑันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ ใส่บาตรเช้าวันพฤหัสนะคะ เช้านี้ขอให้ทุกท่านมีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ รายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเถิดนะคะ คิดสิ่งใดได้สมความปรารถนา ทำกิจการใดพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ ถ้าประสงค์สิ่งใดให้คิดถึงสิ่งที่ต้องการ สิ่งไม่ต้องการไม่ต้องไปคิด แล้วก็ให้จำไว้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากับตัวเรานั้น ที่เราอยากได้นั้นเกิดขึ้นสองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกคือในจินตนาการ เหตุการณ์ที่สองก็คือเกิดในโลกของความเป็นจริง ทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้งเสมอนะ เหมือนเป็นแรงคู่ขนาน และก็เส้นทางที่เราจะเดินนั้นมันมีหลายเส้นทาง มันมีทั้งชนะ หรือแพ้ มีทางที่ รวยหรือจน ทางที่ลำบาก คือมีหลายๆทาง มีความสุข มีความทุกข์มันมีหลายทาง แต่เราจะอยู่บนถนนไหน เส้นไหน มันอยู่ที่ชีวิตเรา เราลิขิตชีวิตเราเอง เพราะมันเป็นเส้นทางคู่ขนาน เปรียบเหมือนกับเราดูภาพยนตร์ดู ทีวีช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้า สามเจ็ดเก้า ดารานักแสดงหนึ่งคนเล่นที่สามช่อง เล่นเป็นตัว ต่างๆ เช่นเป็นนางเอก เป็นแม่นางเอก เป็นตัวโกง ตัวอิจฉาริษยา เขาก็หนึ่งคนแสดงบทบาทแต่ละช่องไม่เหมือนกัน ขณะที่เราดูช่องหนึ่ง เขาก็แสดงอยู่อีกช่องหนึ่ง เหมือนชีวิตเรามีเส้นทางคู่ขนานที่เดินไป เราจะเดินบนโลกของความร่ำรวย หรือเดินบนโลกของความยากจน อยู่ที่เราลิขิตชีวิตเรา ถ้าเราไปอยู่ถนนในความจน เราก็จนแสนลำบาก ถ้าเราอยู่ถนนความรวย เราก็รวยมั่งคั่งเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นการที่สร้างชีวิตของเรา เราลิขิตชีวิตตนเองได้ เราก็อยู่ในโลกของความมั่งคั่งเหลือเฟือ ก็คือทำจิตใจให้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็คิดสิ่งที่อยากได้ อยากมี อยากเป็น แล้วเหตุการณ์นั้นก็จะทำให้เราเอ่อลงมือทำความคิด กำหนดความรู้สึก ความรู้สึกกำหนดการกระทำ การกระทำกำหนดผลลัพธ์ ดังนั้นให้เราทำตามใจที่คิด คิดสิ่งที่ต้องการ ไม่ต้องคิดที่สิ่งไม่ต้องการ สำหรับนี้อาจารย์นันท์ มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ